นะคะดิฉันเมธินี กิรติกรขีดโสพลนะคะเป็น
อืม
ผู้ประกาศข่าวผู้สื่อข่าวช่อง Komchadluek tv นะคะวันนี้ขออนุญาตมาดำเนินรายการในเวทีเสวนานะคะเรื่องวิกฤตอุบัติเหตุทางถนนไทยเนี่ยกลไกของรัฐเองจะช่วยได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแรกเลยนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุวันนี้เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะท่านผอ.พรหมินทร์
ก็เข้าใจต้องมีรายได้ตรงนี้ จะได้ไปตอบแกโดยตรง มันจะได้กดตรง
กันทิยา ค่ะ ท่านต่อมานะคะเห็นว่าท่านเองก็มีบทบาทสำคัญเลยไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์แล้วก็การมีส่วนร่วมในการรณรงค์ให้ลดอุบัติเหตุทางถนนนะคะท่านนี้นะคะท่านดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดนะคะท่านนพดลสันติภากรนะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะท่านนี้เองก็มีหน้าที่แล้วก็บทบาทที่สำคัญเช่นกันเป็นตัวแทนจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทุกๆ ครั้งที่ช่วงหยุดยาวนะคะจะเห็นว่าโอ้โหหน่วยงานหนึ่งที่ต้องทำงานหนักไม่ว่าจะเป็นในช่วงของวันหยุดเทศกาลปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ต่างๆนะคะหน่วยงานนี้ค่ะจากสำนักบริการสาธารณภัยอุบัติภัยและความปลอดภัยทางถนนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะท่านหัวหน้ากลุ่มงานคณะกรรมการป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติคุณภารดลรุ่งโรจน์ธีระค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเวทีเสวนากันเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะเรียนถามท่านแรกเลยดีกว่าท่านผอ.พรหมินทร์นะคะว่า ทำไมเราถึงจัดเวทีเสวนาในเรื่องของวิกฤตอุบัติเหตุทางถนนบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นรองแค่2ประเทศประเทศเกาะนีเออูแล้วก็สหรัฐโดมินิกันเท่านั้นเองเชื่อว่าหลายๆท่านคงเห็นพ้องต้องกันนะคะว่าคงไม่อยากให้ ประเทศเราเนี่ยติด top chart อันดับ top 3 แบบนี้แต่ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งหน่วยงานของรัฐหน่วยงานภาคเอกชนสื่อมวลชนเองก็ตามแต่จะมีส่วนยังไงในการช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนเพื่อให้ผู้ปฏิบัติอย่างประชาชนทั่วไปเนี่ยนะคะได้เข้าใจแล้วก็นำเอาไปเข้าซึมซาบแล้วก็นำเอาเป็นปฏิบัติอย่างแท้จริงเนี่ยนะคะก่อนอื่นเนี่ยเรียนถามท่านผอ.พรหมินทร์ก่อนว่า สาเหตุอะไรคะที่ได้ทำเวทีเสวนาหลักๆวันนี้ขึ้นมาแล้วอยากจะมีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
ครับขอบคุณนะ ก็ขอสวัสดีกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะพี่ๆน้องๆสื่อมวลชน จากที่คุณเมย์ถามเนี่ย จริงๆแล้วมันก็กลับไปอยู่ดูชีวิตของพวกเราอะฮะผมอยากจะเรียนว่าสื่อมวลชนวันนี้มาที่นี่มายากมาง่ายครับ
ยาก
ยากไหม เหมือนกับชีวิตนี้ต้องเสี่ยงไหมฮะ ผมมีความรู้สึกว่าผมต้องตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ต้องเสี่ยงภัยทุกวันอ่ะ
ค่ะ
แล้วข้อเท็จจริงตอนนี้ประเทศไทยเราก็ถือว่าเป็นประเทศที่ถูกประกาศอย่างเป็นทางการนะ จากสถานทูตหลายประเทศว่าถ้าจะมาประเทศไทยกรุณาระมัดระวัง <laughs> เรื่องชีวิต จะกลับไปได้หรือไม่ขึ้นอยู่ตัวคุณแล้วอย่างเงี้ยนะฮะสถานทูตหลายแห่งเริ่มเตือนนักท่องเที่ยวตัวเอง นั่นก็เลยทำให้หลายหน่วยงานเนี่ยเขาเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าปล่อยให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้เนี่ยโดยเฉพาะฝ่ายเลขาสุถนนนะ <laughs> ท่านอธิบดีก็บอกว่าเอ๊ะเราจะปล่อยให้ประเทศไทยเรามีชื่อเสียอย่างนี้เหรอนะ แล้วบางคนก็ออกมาถกกันเรื่องตัวเลข ที่น่ากลัวเดี๋ยวพี่ต้องช่วยผมหน่อยนะ บางกลุ่มก็บอกว่าตายปีประมาณ 8,000 คนนะ แต่ที่ไหนได้พอเราพูด 8,000 ปุ๊บฝ่ายตัวเลขที่เขาดูแลเรื่องคนเจ็บคนตายเนี่ยคนเจ็บคนป่วยเขาบอกว่า อย่างน้อยนะพี่ 13,000 นะ 13,000 เถียงกันอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าตอนที่ผมทำอยู่ผมเก็บทุกเดือนทุกเดือนคาดการณ์ว่าถ้าจะให้เบ็ดเสร็จจริงๆน่าจะ 26,000 ตกลงคนไทยตายขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วพวกเราจะทำยังไงนี่ที่ผ่านมาเราก็ทำได้เพียงแค่ว่ามีกลไกของรัฐทำงานตรงนี้ ไปดูแลคนไทยแต่ทีนี้เราก็ยังเป็นห่วงนะเนื่องจากว่าเราทำงานมา10 กว่าปีเนี่ยเราเริ่มพบตัวเลขอันหนึ่งคือสถานการณ์รุนแรงขึ้นนะตัวเลขบาดเจ็บลดลงก็จริงตายลดลงก็จริงแต่ ตายเบ็ดเสร็จนะจำนวนครั้งลดนะแต่ตาย ความรุนแรงสูง นั่นก็เลยทำให้เรามีความยังจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำงานเชิงลึกมากขึ้น
ค่ะ
แล้ววันนี้ที่สาเหตุที่ต้องเชิญ พี่น้องสื่อมวลชนมาเพราะอะไรรู้ไหม ท่านรู้สึกแปลกใจไหมแต่ก่อนเวลาเรามาพบสื่อเนี่ยเราสื่อจะมาทำถ่ายทำข่าวใช่ไหมฮะเราก็จะตั้งแบกกล้องมาปุ๊บนักข่าวก็มาถึงก็ขอเพลสใช่ไหมฮะเอ๊ะทีนี้เราก็เกิดคำถามมาว่า
ค่ะ
แล้ว เราทำมันกับสื่อแบบนี้มันยุติธรรมไหม นะว่าไม่มีเวลาให้กับสื่อเลย นะก็เลย ตั้งใจอย่างยิ่งว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรที่จะหาทางขอความอนุเคราะห์จากสื่อและฟังสื่อพูด นะฟังสื่อพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยสื่อต้องการให้ภาครัฐก็ดีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดีสนับสนุนอย่างไรเรื่องข้อมูลเรื่องสถานการณ์มีเรื่องใดบ้างที่ยังไม่ถูกขับเคลื่อน
ค่ะ
ก็จัดเวทีไปทั้งทั่วประเทศแหละครับและส่วนกลางนี่ก็เลยมีโอกาสมาพบกับสื่อที่นี่มีทั้งหมดเลยทั้งวิทยุโทรทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์นะก็คาดว่าจะเป็นการสร้างความร่วมมือฮะหลังจากนี้ก็อยากเชิญชวนสื่อแต่ละหน่วยนะท่านต้องการฐานข้อมูลจากใครทั้งประเทศนี่เราจะหาให้
อืม
support ให้นะท่านอยากคุยกับนักวิชาการระดับประเทศผู้บริหารนะท่านรองนายกท่านอธิบดีคนไหนที่รับผิดชอบอยู่หน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่ท่านประสานเรามาเราจะทำที่เป็นคนกลางช่วยเหลือท่านนะอันนี้ก็เป็นนโยบายที่เราก่อให้เกิดงานวันนี้ครับ
ค่ะก็ ถือได้ว่าเป้าหมายวันนี้นอกจากสื่อมวลชนแล้ว ก็ยังมีคือนอกจากสื่อมวลชนที่จะนำเอาสิ่งที่ได้รับจากวันนี้นำไปกระจายเผยแพร่ต่อสู่สายตาประชาชนแล้วนะคะแต่ว่าในเรื่องของมาตรการของภาครัฐ ถ้าจะเรียนถามตรงๆเลยตรงนี้ในฐานะเป็นสื่อมวลชนด้วยนะคะ ทางท่านผอ.เองเนี่ยรู้สึกว่ามาตรการของภาครัฐตอนนี้เข้มแข็งพอหรือยังคะ ที่จะช่วยในการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการออกในเรื่องของกฎหมายเองก็ตามแต่ ในการสนับสนุนในส่วนของการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุโดยเฉพาะบนท้องถนนนี่แหละค่ะเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้โอ้โหข่าวออกมาเยอะแยะมากมาย
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของรถทัวร์รถบัสที่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุไปที่สระบุรี นั่นเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งของการที่จะต้องนำไปคิดแล้วก็สานต่อแล้วนะคะว่าต่อจากนี้ไปจะมีมาตรการควบคุมอย่างไรบ้างให้มันเข้มแข็ง
คือถ้าพูดถึงมาตรการของรัฐเนี่ยผมอยากถามพี่น้องสื่อมวลชนที่มาที่นี่เหมือนกันว่าท่านมั่นใจไหม
ค่ะ
มั่นใจไหมครับว่ารัฐจะช่วยปกป้องชีวิตท่านได้ อันนี้ผมพูดในฐานะประชาชนนะ
ค่ะ
ไม่ใช่นักวิชาการนะ <laughs> แล้วก็ไม่ใช่เจ้าที่ของรัฐ ผมมีความรู้สึกว่าผมยังขาดความมั่นใจ ในขณะที่ทำงานมาร่วม10 ปีเรื่องรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุทางถนนนะ มีความรู้สึกว่านี่ผมกำลังแปลงตัวเองนะตอนนี้เริ่ม เกลี่ยตัวเองว่านอกจากขึ้นเครื่องบินแล้วลองหันมานั่งรถบัสมั่งเพราะช่วงหลังเนี่ยอยากได้ประสบการณ์ใหม่
ค่ะ
นะอย่างรถบัสนี่ตอนขออนุญาตขอนั่งชั้นล่างนะ พอเขาบอกว่าชั้นบนเวลามันลูดเนี่ยมันไปหมดเลย ทั้งเก้าอี้ทั้งคนขับเอาไปหมดเลย
อืม ค่ะ
นะ <laughs> วันก่อนเห็นผู้ประกอบการรถบัส2ชั้นตบเท้าเข้ามาพบว่ารถบัส2ชั้นไม่ปลอดภัยจริงหรือนะ
อืม
ผมก็บอกว่า ปลอดภัยไม่ปลอดภัยไม่เป็นไรถ้าอยากรู้ก็ให้เจ้าของมานั่งชั้นบนดู ไปกับผมไหมอย่างนี้นะต้องไปนั่งด้วยกันมันถึงจะรู้เพราะนั้นวันนี้ผมจะถือว่ามาตรการของรัฐเนี่ยยังมีจุดอ่อน
ค่ะ
ที่จะต้องปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมอีกเยอะเลยยกตัวอย่างง่ายๆนะ เรามีมาตรการลงไปนะนโยบายผมนั่งอยู่เป็นกรรมการถนนเนี่ยกว่าคำสั่งจะไปถึงนะ เทศกาลจะเลิกอยู่แล้ว นี่ผมตามไปดูคำสั่งแค่บทบาทหน้าที่นะเพราะนั้นผมว่าวันนี้ผมอยากจะมาฟ้องสื่อนิดหน่อยนะ
ค่ะเชิญได้เลยค่ะ
ว่าของ รัฐเนี่ยช้าไป ชอบทำหลังจากเกิดเหตุนะ
อืม ค่ะ
ประการที่สองคือมีมาตรการจริง แต่ว่าแหม ทำกันแบบ จำกัดจำเขียนนะจะพูดจะโทษก็ไม่ถูกนะจะไม่ใช่ว่า จะโทษเขานะข้อจำกัดมีเยอะแยะไปหมดเลยงบไม่พอเงินไม่พอคนไม่พอพวกนี้คนไทยเราต้องอยู่ในภาวะที่เรียกว่าตกเป็นเหยื่อของความบกพร่องของระบบที่ไม่สมบูรณ์นะ ผมว่าพวกเราทุกคนอยู่หัวอกเดียวกันนะ
ค่ะ
เพราะนั้นเลยมาให้ผมคิดว่าวันนี้ต้องเอาเรื่องนี้มาขอร้องสื่อ ช่วยหน่อย
ค่ะ
เผื่อท่านนักการเมืองที่อยู่ในสภาเนาะวันนี้เขาจะประชุมเรื่องอะไรนะ <laughs> เขาจะได้หันมามองเราบ้างว่าเฮ้ยตายวันหนึ่ง 40-50 ศพนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ หนักหนาสาหัสนะฮะก็อยากให้ฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายที่เป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยเข้ามาจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ
ค่ะเอาละค่ะนอกจากที่อย่างที่ท่านผอ.พรหมินทร์บอกนะคะว่าเอ๊ะถ้ามองว่ากฎหมายหรือว่าการทำงานบางอย่างของรัฐอาจจะยังดูอ่อนแอไปสักนิดหนึ่งเรามาฟังตัวแทน ของในกลุ่มของงานโดยเฉพาะในส่วนของสปท.ดูบ้างเพราะว่าช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานใน ส่วนของภาพรวมเองในการช่วยลดอุบัติเหตุทางถนน จะเห็นว่าหน่วยงานหลักที่สำคัญอย่างหนึ่งคือทางสปท.นะคะ เราจะไปคุยกับท่าน หัวหน้ากลุ่มงานคณะกรรมการป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติคุณภราดลนะคะรุ่งโรจน์ธีระคุณภราดลคะ หน่วยงานของทางปภ.เองก็แล้วแต่คุณภราดล
ครับผม
ตอนนี้เองในเรื่องของมาตรการการทำงานคุณ ท่านผอ.พรหมินทร์บอกว่าอยากจะฟ้องสื่อมากตอนนี้ <laughs> บอกแล้วว่า
ฟ้องไปแล้วครับ
ฟ้องไปแล้วฟ้องไปแล้วนะคะว่าโอ้โหทำงานยังไงยังไงภาครัฐมีนโยบายเดี๋ยวเราลองอธิบายนิดนึงว่าขั้นตอนในการทำงานของเราแล้วก็นโยบายตั้งแต่ แรกเริ่มจนมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะมีที่มาที่ไปยังไงบ้างรวมไปถึงการทำงานต่อจากนี้ไป
ครับ ครับ ครับ
จะมีอะไรมาเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับก็ขอเรียนสื่อมวลชนทุกท่านอย่างนี้นะครับว่าผมขอเล่าประวัติของศูนย์ถนนนิดนึงครับว่า ศูนย์ในการความปลอดภัยทางถนน มีเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2546 ครับนับถึงวันนี้ก็ 10 ปีด้วยกันนานไหมครับ เนื่องจากว่าช่วงแรกเนี่ยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนะครับให้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนขึ้นมาเพื่อ ให้เป็นหน่วยงานเครือข่ายในการขับเคลื่อน การป้องกันอุบัติเหตุทางถนนโดยมีกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับทราบไหมครับมีกระทรวงไหนบ้างครับ ที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนงานทางศูนย์ถนน ฮะ สื่อมวลชนท่านใดทราบไหมครับ มีกระทรวงไหนไหมครับ ก็มีกระทรวงคมนาคมนะครับ กระทรวง ศึกษาธิการนะครับกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยและก็หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเครือข่ายทุกอย่างนะเข้ามาร่วมบูรณาการกันนะครับเนื่องจากว่าสถิติอุบัติเหตุทางถนนที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะปี 2545 เนี่ยค่อนข้างสูงมากนะฮะอย่างที่พอมินพูดฮะ ปีที่1ตายประมาณ 13,000 14,000 เยอะไหมครับบาดเจ็บอีกปีประมาณ 80,000 ถึง 90,000 คนนะครับจำนวนครั้งนี่ประมาณ 100,000 ครั้งนะครับนี่ข้อมูลปี 2546 นะครับ ก็หลังจากมีการขับเคลื่อนงานนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยไม่มีแผนเลยนะฮะ ทำงานโดยไม่มีแผนไม่บทความปลอดภัยทางถนนนะ เกิดจากการมติครม.แล้วก็มีการประชุมศูนย์ถนนนะครับประชุมกันแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยจะเน้นในเรื่องช่วงสงกรานต์กับปีใหม่นะครับช่วงที่เทศกาลซึ่งประชาชนนี่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาไปเฉลิมฉลอง กับญาติพี่น้องในพื้นที่นะครับซึ่งวันสงกรานต์ก็คือวันปีใหม่ของคนไทยนะฮะจะมีรถ โดยสารต่างๆรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ รถปรับอากาศนะครับรถ แท็กซี่ต่างๆเดินทางกลับภูมิลำเนาค่อนข้างเยอะมากนะครับเราสังเกตว่าช่วงสงกรานต์ปีใหม่เนี่ยช่วงที่เทศกาลหมอชิดก็ดีนะครับช่วง เอกมัยนะครับเรื่องของหัวลำโพงนะฮะคนเยอะมากนะฮะ มีเป็นแสนคนนะครับผมก็เคยเห็นท่านสื่อมวลชนไปทำข่าวนะครับเยอะมากนะครับ ก็มีผู้เสียชีวิตเยอะมากนะครับ ก็ มีการรณรงค์กันอย่างต่อเนื่องเป็นต้นมานะครับช่วง7วันนะครับผมจำได้นะครับปี 2546 เนี่ยมีผู้เสียชีวิตปีนึง เฉลี่ยต่อวันประมาณ 80-90 คนนะครับเราก็ทำงานกันมาครับประชุมกันอย่างต่อเนื่อง การสถิติก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับจาก 80-90 ก็เหลือประมาณ 50-60 นะครับ7วันจาก600 กว่าคนนี่ก็เหลือประมาณ 500 400 ตามลำดับนะครับ แล้วก็ในปีประมาณ 2548 ก็มีจัดทำแผนแม่บทความปลอดภัยทางถนนปี 2548 ถึง